สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันในภาคกลางวันแบบนี้นะครับในขณะที่เรากำลังลุ้นประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวเมื่อวานของการฝึกซ้อมทั้งสองรอบนะครับประเด็นของฟรานซิโกบัญญายาแชมป์โลกกับผู้ท้าชิงฮอเฮมาตินนะฮะมีหลายสิ่งหลายอย่างหลายมุมมองที่นะครับเรียกว่า เอฟ ซี ของทั้งเปโก้เขาคงจะมองอีกแบบหนึ่ง เอฟ ซี ของมาตินก็คงจะคิดไปอีกอย่างหนึ่งเอาเป็นว่านะครับเราทิ้งประเด็นตรงนั้นให้ได้ลุ้นกันต่อในคืนนี้เพราะว่ายังเหลือนะครับกิจกรรมในวันนี้แน่นเลยนะรอบ เอฟ พี สอง จะมาในช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็จะเป็นการ qualify คิว หนึ่ง แล้วก็ คิว สอง เราจะได้รู้นะฮะว่า grid start จะออกมารูปแบบไหนแล้วจากนั้นเวลาประมาณสามทุ่มนะครับก็จะเป็นการแข่งขันรอบ sprint พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ผมไม่มั่นใจว่าจะถ่ายทอดไหมแต่ถ่ายทอดล้านเปอร์เซ็นต์แน่ๆก็คือช่องทางออนไลน์นะครับ สโป ที วี สอง ที เอ็น ที Sport สอง ไปรับชมตรงนั้นนะครับแต่เรื่องราววันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าเนี่ยมันจะมี ประเด็นที่เป็นเรื่องราวใหญ่นะฮะเป็นเรื่องใหญ่เลยแหละผมว่านะแต่อาจจะเป็นเรื่องเงียบที่อาจจะเจอกระแสดราม่าเมื่อวานอาจจะเจอการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้กลบเข้าไปนะครับนั่นก็คือเป็นในเรื่องของมาตรการที่ทางผู้จัดหรือว่า Dorna นะครับเขาจะออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือสองค่ายจากญี่ปุ่นซึ่งก็คือ Honda แล้วก็ Yamaha นะครับ เรื่องนี้ยืนยันโดยคาเมโล เอสเปเลตาซึ่งเป็น ซี อี โอ ใหญ่ของ Dorna ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเขาได้ส่งข้อมูลส่งเอกสารต่างๆให้กับทุกค่ายทุกทีมไปเรียบร้อยจะมีการลงนามอนุมัติเห็นด้วยกัน ซึ่งนะครับจากปากคำของแกแม้ว่าจะไม่ได้ระบุชัดเจนว่าวันไหนแต่มันน่าจะเป็นสุดสัปดาห์นี้แน่ๆล่ะฮะมันไม่มีเวลาแล้วเพราะว่านี่คือสนามสุดท้ายแล้วว่า <coughs> จะนะครับสรุปลงมติว่าจะช่วยกดสัมปทานพิเศษในการออกช่วยสองค่ายจาก จากญี่ปุ่นเนี่ยยังไงกันบ้าง แม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศออกมาชัดเจนแต่ก่อนหน้านี้มีการคาดเดาต่างๆนานาออกมาว่าอาจจะเป็นในเรื่องของยางหรือเปล่า จำนวนการใช้ยางที่ นะครับทางสามค่ายยุโรปดูคาติ เค ที เอ็ม อาร์ พีเลียเนี่ยอาจจะได้ยางที่น้อยกว่าค่ายทางญี่ปุ่นไหมนั่นก็ประเด็นหนึ่ง อาจจะเป็นในเรื่องของจำนวนวันทดสอบวัน test รถนะครับที่ ปกติเขาอาจจะแบ่งเป็น private test กี่วัน test shakedown test official หลัก test เนี้ยอาจจะเพิ่มจำนวนนะครับจำนวนวันจำนวนเวลาเนี่ยให้กับสองค่ายญี่ปุ่นให้มันมากขึ้นกว่าสามค่ายจากยุโรปไหมนี่ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อาจจะถูกมองอาจจะถูกพิจารณาหรือแม้กระทั่งประเด็นที่ว่าเรื่องของโควต้าเครื่องยนต์ จากที่เคยให้หกเครื่องเจ็ดเครื่องเนี่ยอาจจะให้มากกว่านั้นหรือเปล่าเพิ่มขึ้นมาสองเครื่องสามเครื่องเป็นสิบเครื่องก็ว่ากันไปนี่ก็เป็นหนึ่งประเด็นนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่ามันจะออกมาในทิศทางไหนเขาช่วยแน่นอน คุณลุงเอสเปเลต้านะฮะบอกว่า <coughs> จะต้องมาจัดการในตรงนี้ให้มันได้ในเร็ววันโดยส่งข้อมูลส่งอะไรต่างๆแต่ดูเหมือนว่าทางสองค่ายนะครับที่เขาจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คาใจอยู่แล้วก็ จะต้องคุยกันหน่อยนึงนั่นก็คือ เค ที เอ็ม แล้วก็ Aprilia เขาบอกว่า ควรที่จะไปจำกัดไปเพิ่มไปลดหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับดูคาติ มันก็น่าสนใจนะครับประเด็นนี้มันกว้าง จะไปควบคุมจะไปแบนอุปกรณ์ตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่าผมยังไม่ทราบได้นะครับแต่มุมมองของ คาร์เมโลเอสเปเลต้าบอกว่าดูคาติเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ดังนั้นจะให้เขาไปสั่งห้ามเขาอย่างนู้นอย่างนี้มันมันก็ไม่แฟร์กับเขาคือลุงแกบอกมาแบบนี้ครับอ่าผมก็เห็นด้วยในตรงนี้นะ นะครับมันมันมันถือว่า พัฒนาเรื่องของชุด aero เหรอทุกทีมันก็มีนี่ใช่ไหมมันไม่ได้มีแต่แต่ดูคาติทุกคนก็ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน มันไม่ได้มีในเรื่องของความได้เปรียบในการแข่งขันมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับไอ้เรื่องของแพ็กเกจ aero ต่างๆเนี่ย ดังนั้นถ้าจะมาสั่งแบนสั่งอะไรหรือว่าควบคุมอะไรเนี่ยมันก็ กระไรกระไรอยู่เหมือนกันนะครับอืม แม้ว่าจะยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนว่าจะต้องช่วยเหลือในแบบไหนยังไงกันบ้างเนี่ย แต่แน่นอนนะครับว่า แฟนๆหรือว่าคนที่เชียร์ค่ายยุโรปเชียร์ดูคาติเชียร์ เค ที เอ็ม เชียร์อาพิเลียคงจะไม่เห็นด้วยนะฮะว่า โอ้อุตส่าห์เขาพัฒนามาขนาดนี้เขาใช้เวลาเวลาไม่ใช่น้อยๆไม่รู้ว่ากี่เดือนกี่ปีกว่าจะเขาจะสำเร็จได้เนี่ยแล้วอยู่ๆคุณจะมาควบคุมแบบนี้มันไม่แฟร์นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เรื่องนี้ทางเอสเปเรต้านะครับออกมาบอกนะครับคุณลุงแกบอกว่าคุณต้องย้อนกลับไปดูในเมื่อก่อนดิ เมื่อก่อนก็กลายเป็นค่ายของทางญี่ปุ่นก็คือ Honda Yamaha เนี่ย ก็การช่วยเหลือค่ายยุโรปเนี่ยหลายอย่างนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อสัมปทานกฎสัมปทานต่างๆเรื่องของระยะเวลาการทดสอบเรื่องของโควต้าเครื่องอู้เยอะแยะมากมายนะฮะ อันนั้นก็คือมันจะต้องดูมานานจริงๆนะครับแล้วสังเกตจริงๆถึงจะรู้แต่ถ้าจะมาดูในประมาณห้าปีหกปีย้อนหลังมาเนี่ยอาจจะไม่เห็นเหตุผลข้อนี้ ผมบอกแบบนี้ดีกว่านะครับ ดังนั้นมันก็เหมือนประมาณว่าผลัดกันนั่นแหละ นะผลัดกันแต่มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ทาง Dorna ทางคุณลุงแกไม่เคยบอกเลย ไม่เคยเล่าเลยนะฮะก็คือ ผมผมเดานะฮะว่าทำไมไม่เล่าเนี่ยเพราะว่าเล่าไปก็แก้ไขอะไรไม่ได้เล่าไปก็จัดการอะไรไม่ได้เพราะว่ามันผูกติดสัญญากันอยู่ ก็คือ ดูคาติเนี่ยทำไมเขาถึงมี แปดคันได้ทำไมเขาถึงมีสี่ทีมได้เพื่อนๆสงสัยไหม ผมก็สงสัยเหมือนกันครับแล้วผมยังสงสัยว่าไอ้สัญญาที่อนุมัติให้ดูคาติมีแปดคันได้เนี่ยเมื่อไหร่มันจะเสร็จสิ้น อันนี้ใครทราบใครรู้มาบอกผมหน่อยฮะผมไม่ทราบจริงๆไม่ได้อำนะฮะ แต่ผมก็คิดว่าคงคงไม่นานหรอกฮะไม่นานเกินรอหรอกแต่แต่มันจะกี่ปีก็ว่ากัน นี่แหละครับที่เขาไม่ยอมพูดตามจริงแล้วค่ายค่ายญี่ปุ่น Honda Yamaha เพื่อนๆทราบไหมฮะว่าพวกเขาไม่ไม่ได้ร้องขอไม่ได้เรียกร้องอะไรนะ บางท่านยังไปเข้าใจข้อมูลผิดๆอยู่นะครับว่าค่ายญี่ปุ่นเขาร้องเขาอ่อนแอเขางอแงเขาอยากจะให้ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เลยไม่เลยฮะ พวกญี่ปุ่นผมอยากจะบอกให้นะครับว่าเขาโคตรจะมี ศักดิ์ศรีของเขาจะตายจริงๆนะครับเขาไม่เอาหรอก เขาไม่เอาเด็ดขาดนะครับแต่เขาเขาเคยออกมาพูดหลายครั้งแล้วแต่ถ้ามันเป็นมาตรการเป็นกฎกติกาของทางผู้จัด ที่สรรหามาให้มันก็ต้องจำยอม ถูกไหมครับมันมีอยู่แค่นี้นี่เองแต่ย้อนไปที่บอกว่าเมื่อกี้ที่แบบ Dorna ไม่เคยพูดก็คือประเด็นนี้แหละว่า เมื่อไหร่ที่จะนะครับทำให้มันมีเหมือนปกติก็คือ ทุกค่ายมีแค่สองทีมทีมหลักแล้วก็ทีมรอง ผมว่าเอาเอาตามจริงนะฮะผมคิดแทนขออนุญาตที่คิดแทน เอฟ ซี ของ ทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะเชียร์ค่ายแดงค่ายเขียวค่ายน้ำเงินค่ายส้มก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามีข้อนี้ผมว่าทุกคนแฟร์นะ ส่วนตัวจากใจจริงผมไม่อยากจะให้ไปไปบล็อกไปแบนไปอะไรอุปกรณ์ของดูคาติเขาเราอุตส่าห์คิดค้นมานวัตกรรมต่างๆเนี่ยเสียดายนะครับ เพียงแต่ว่าจัดการให้มันมีสองทีมหมดเลยแค่นี้พอแล้วนะครับผมว่ามันก็แฟร์เต็มที่แล้ว คุณไม่ต้องไปออกกฎออกอะไรมากมายหรอกก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ย้ำอีกรอบนะครับว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะฮะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้สิ่งที่คุณพลาดคุณตกกระไดพลอยจนก็คือ ไปทำให้ดูคาติเนี่ยเขามีแปดค่ายได้อย่างไร อาจจะเป็นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราเข้าใจทั้ง Dorna ในส่วนหนึ่งนั่นแหละว่า ซูซูกิก็ retire ไป ในตอนนั้นเจอผลกระทบเรื่องของโควิดก็ว่ากันไปในส่วนนั้นเลยทำให้มันจับพลัดจับผลูออกมาในแบบนี้ ดังนั้นอนาคตเนี่ย คงคงคงไม่ต้องไปเพิ่มนั่นลดนี่อะไรหรอกครับไม่ต้องไปจำกัดไปแบนไปอะไรหรอกอันนี้ส่วนตัวผมคิดว่า อนุญาตให้มีแค่สองทีม นะครับสี่คันในหนึ่งค่าย ดูคาติก็มีสี่ Yamaha ก็มีสี่ Honda ก็มีสี่อะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย มันก็จะพอดีเลยครับคราวนี้ถ้าดูคาติเขายังคงจะเป็นแชมป์โลกต่อไปเขายังคงมีรถที่ดีที่สุดต่อไปนั่นก็คือเป็นความสามารถความเก่งกาจของเขาก็คงไม่จำเป็นต้องต้องไปดราม่าไปอะไรกันแต่ในตอนนี้มันชัดเจนนะครับว่าค่ายหนึ่งมีสองค่ายหนึ่งมีสี่มันจะไปสู้ค่ายหนึ่งที่มีแปดคันได้ยังไงในเรื่องของข้อมูลแล้วยิ่งในทุกวันนี้ทุกคนจะได้เห็นเลยนะว่าข้อมูล Data มันกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับยิ่งการแข่งขันมีทั้งสปรินต์เข้ามาเพิ่มเข้าไปทั้งการแข่งขันแบบระยะสั้นระยะเต็มเนี่ย ข้อมูลที่หลากหลายที่กว้างกว่านะครับมีการได้ทดสอบทดลอง setting หลายแบบมีการได้เอา part อะไรต่างๆเข้าไปเยอะแยะมากมายมันก็ส่งผลเป็นความได้เปรียบโดยที่ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรให้มันลึกเลยครับมองตาเดียวไกลๆระยะสามร้อยเมตรก็ยังดูออกใช่ไหมล่ะ คุณจัดการตรงนี้ได้ไหม ถ้าคุณจัดการได้เนี่ยผมว่าสบายนะฮะ สบายเลยฮะเพียงเพียงแต่มันติดอยู่ที่ว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะสัญญาเมื่อไหร่มันมันมันติดอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อไหร่ที่ที่ที่จะต้องไปยุติอะไรกันซึ่งมันจะมีสัญญานะครับไม่ใช่ว่าดูคาติเขาอยู่ๆก็จะมาทำได้โดยพลการนะ เขาก็จะต้องทำสัญญากับทาง MotoGP ทาง Dorna นะครับว่าโอเคนะครับมีรถได้กี่คันบนกริดอะไรอย่างนี้ไง ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าถ้าในปี สองพันยี่สิบห้า นะ ดูคาติเนี่ยน่าจะน่าจะลดเหลือสามทีมแต่แต่จะเหลือสองหรือเปล่าผมไม่ชัวร์ครับแต่เหลือสามนี่โอกาสความเป็นไปได้สูงฮะก็คือ ทีม วี อาร์ สี่สิบหก ของพ่อหมอเนี่ยอาจจะไปจับมือกับ Yamaha ก็เลยจะกลายเป็นว่า Yamaha จากที่มีหนึ่งทีมก็จะกลายเป็นมีสองทีม ดูคาติจากที่มีสี่ทีมก็จะกลายเป็นมีสาม แต่นะครับก็จะมีหนึ่งทีมที่ต้องการอยากจะมีทีมที่สามเพิ่มก็คือ เค ที เอ็ม ไม่รู้ว่าเขาจะไปเสียบแทนไม่รู้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทอะไรกันยังไง นะฮะ ตรงนี้ก็น่าสนใจน่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวฮะแต่นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าพอจบสิ้นจากตรงนี้ไปเนี่ย โอเคละมันทุกอย่างมันจะมันจะโดนสรุปออกมาตอนนี้เขากำลังกล่อมฮะ แกคุณลุงเอสเปเรด้าแกก็บอกว่าปวดหัวเหลือเกิน ก็คือจะให้เอาอกเอาใจให้ได้ทุกค่ายทุกคนมันมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับก็ก็เห็นใจแกเหมือนกันนะส่วนหนึ่งแกก็อายุมากฮะอายุจะแปดสิบแล้วอะ แต่ก็ต้องมาจัดการให้มันพออกพอใจในทุกสิ่งอย่างคือถ้าทำไมถึงต้องจัดนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะบอกว่าเอ้าทีมไหนเก่งทีมไหนฉลาดก็พัฒนาไปแล้วคุณจะไปจัดไปอะไรวะไม่เห็นแฟร์นี่หว่าอย่าลืมนะครับว่ารถแข่งคือธุรกิจ MotoGP คือธุรกิจฝั่งซ้ายวิ่งจูดเป็นเม็ดเงินฝั่งขวาวิ่งตามกันก็คือผลการแข่งขันดังนั้นเขาไม่ได้จัดเอาสนุกนะฮะเขาไม่ได้จัดเอาสนองนิสครับ เขาจัดเอาเพื่อที่จะเป็นการลงทุนเพื่อที่จะ หาผลประโยชน์หาผลกำไรแล้วเราคนดูก็จะได้กำไรจากการแข่งขันแต่ถ้านะครับวันหนึ่งแฟนๆ จะเบื่อมากกว่านี้ซึ่งในตอนนี้ก็คือเบื่อในระดับหนึ่งแล้วว่าทำไมมันไม่ค่อยหลากหลายทำไมมันผูกขาดอย่างเงี้ย ในฐานะคนจัดคิดง่ายๆเลยครับเขาจะยอมเหรอให้เรตติ้งเขาตกลงตกลงตกลงเขาก็ไม่ยอมเขาก็ต้องสรรหาวิธีต่างๆนานาเพื่อที่จะมาทำให้การแข่งขันมันดูคู่คี่สูสีกันมากยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนนะครับมันแน่นอนอยู่แล้วว่า คงไม่ถูกใจคนนั้นคนนี้หรอก เอฟ ซี ดูคาติอาจจะโฮอาจจะโฮอาจจะแบบว่าไม่เอาไม่ชอบ ในขณะที่ เอฟ ซี ทีมอื่นอาจจะบอกว่ามันควรจะเป็นแบบนี้นานแล้วอะไรอย่างนี้ไงนอกจากว่าไอ้พวกที่ดูเป็นกลางจริงๆ ชอบนักแข่งคนนี้ก็จริงชอบทีมนี้ก็จริงแต่รับได้ซึ่งผมเชื่อว่ามีเกินครึ่งครับ อ่าอย่าง เอฟ ซี ดูคาติหลายๆท่านที่ผมเคยคุยนะยอมรับนะครับว่าโคตรแมนอ่ะ ก็บอกว่าอยากจะเห็นแบบนี้แหละเพราะว่าจะจะได้ไม่ต้องโดนข้อครหาไง ก็คือถ้าถ้าเจ๋งจริงก็คือพัฒนาให้มันมีจำนวนคนจำนวนทีมเนี่ยจำนวนนักแข่งนี่ให้มันเท่ากันไปเลยจะได้ไม่ว่ากันได้อีก เพราะพวกเขาก็มั่นใจนะครับว่าองค์ความรู้ที่ดูคาติมีวิศวกรระดับท็อปที่อยู่ในมือของดูคาติเนี่ยต่อให้มีสองก็ยังคงสามารถที่จะพัฒนารถแล้วก็ต่อสู้เพื่อหัวแถวได้เช่นเคยมันแฟร์อีกอผมค่อนข้างชื่นชม เอฟ ซี ดูคาติในส่วนนี้นะครับที่ที่มีความคิดแบบค่อนข้างที่จะเป็นกลางพอสมควร แต่ เอฟ ซี บางท่านก็ อาจจะดูหน่อมแนมไปหน่อยที่ผมพูดเนี่ยผมผมไม่ได้มาเห็นด้วยหรือว่าสงสารดูคาติหรือว่าจะมาเห็นใจค่ายญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับผมก็อยู่ในตรงกลางเหมือนกันแต่ผมก็จะต่อต้านนั้นมาตลอดถ้าเพื่อนๆได้ติดตามผมจริงๆจังๆอยากจะรู้นะว่าผมเองก็มองว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ควรที่จะมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกก็คือการให้จำนวน รถที่มันเยอะเกินไปในแบบนี้ซึ่งในสมัยก่อนมันมีอยู่ เข้าใจครับว่าสมัยก่อนเนี่ย Yamaha ก็เยอะ Honda บางทีก็เป็นสิบคันก็มีแต่มันจะเอามาเทียบกันกับในยุคนี้มันก็ไม่ได้เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยค่ายเล็กค่ายน้อยมันไม่มีเงินทุนมันไม่มันเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีย้อนหลังไปกว่า ยี่สิบ ปีนะครับแต่พอมาในทุกวันนี้เนี่ยมันมีทีมพร้อมที่จะ เรียกว่าเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าทางผู้จัดทาง Dorna เขาอาจจะมีเงื่อนไขที่มันค่อนข้างที่จะกว้างเกินไปบางค่ายผู้ผลิตก็ไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงตรงนี้มันก็เลยเข้าทางดูคาตินะฮะ ดังนั้นก็จับตาดูนะครับว่าสิ่งที่เขาจะสรุปออกมาในมาตรการช่วยเหลือมันจะเป็นยังไงซึ่งแกเอาจริง แกเอาจริงฮะแกแกมแกมขู่ด้วยแหละฮะว่า ทุกค่ายทุกทีมต้องต้องต้องอนุมัติแล้วนะนะครับต้องอนุมัติแกพยายามประนีประนอมแล้วล่ะ เห็นใจดูคาติในส่วนหนึ่งแต่นะครับก็เห็นใจความไม่เท่าเทียมคือมันมันไม่ได้มีแต่เพียงสองค่ายจากญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆฮะ ก็เห็นไหมล่ะอย่าง เค ที เอ็ม กับ อาร์ พี ดี เขาก็ยังยังยังพยายามที่จะ ที่จะคัดค้านดูคาติพยายามที่จะบอกว่าคุณควรจะลดตรงนั้นแบนตรงนั้นตรงนี้คุณควรที่จะจำกัดอะไรหรือเปล่าซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเราก็มองเห็นว่าโอเคจำกัดจำนวนของรถจำกัดอะไรเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่มันแฟร์ที่สุด ผมว่า เอฟ ซี ของดูคาติน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าจะจำกัดจำนวนรถนะแต่ถ้าจะไป จำกัดว่าเฮ้ยสิ่งนั้นสิ่งนี้ ทดลองค้นคว้าวิจัยเป็นนวัตกรรมใหม่ๆแล้ว แบนมันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ส่วนตัวผมผมผมก็ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับทุกคนเอารอดูนะครับอีกไม่นานเกินรอหรอกวันนี้ก็สปรินต์นะครับพรุ่งนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วก็ทดสอบรถก็จะวันเสร็จสิ้นวันอังคารนะครับวันพุธวันพฤหัสภายในสัปดาห์หน้าแหละครับผมว่าน่าจะมีความชัดเจนในตรงนี้นะครับว่า รายละเอียดมาตรการนะครับที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยมันจะเป็นไปในแนวทางไหนยังไงกันบ้างนะครับทุกคนก็รอดูรอลุ้นกันต่อไปนะครับย้ำนะครับในคืนนี้จะเป็นการแข่งขันสปรินต์นะครับสามทุ่ม ก็จะเสร็จสิ้นประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดที่ YouTube ตรงนี้แหละ นะครับจะมาฉลองความสำเร็จให้กับ ใครก็ได้ที่เรายังไม่รู้นะครับแล้วก็เฝ้าติดตามประเด็นร้อนของฟรานเชโกบัญญาญาแชมป์โลกกับฮอเฮมาตินนะครับมาดูซิว่าแปดเก้ากับเบอร์หนึ่งเนี่ย จะมีประเด็นอะไรที่ได้ตามต่อกันอีกไหมใน sprint คืนนี้อะตามจริงมันก่อน sprint เนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะ ก็คือการ qualify คิว หนึ่ง ซึ่งเพโก้ไม่ผ่านนะครับจะต้องไปลุ้นว่าจะเป็นสอง สอง หนึ่งในสองคันหรือเปล่า อ่าแล้วก็จะเข้าไปสู่ คิว สอง แล้วก็จะเข้าไปสู่ sprint race นะครับสโปทีวีสองย้ำนะครับ ที เอ็น ที Sport สอง ติดตามกันได้นะครับทุกคนโอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทิ้งประเด็นตรงนี้ให้ทุกคนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเช่นเคยไว้เจอกันในคืนนี้สวัสดีครับ